ดีเขารอเขารอเขารอ
ดูนะดูนะดูแบบป๋าโยน หนูโยนไม่ถึงนี่
เขารอเอาป๊าป๊าโยนอันหนึ่งสองสาม
ป๋าโยนให้
ฮึบป๊า
อ้าว
what หมีบอก what
ต้ามองกล้องก่อนลูก มอง
ต้ามองกล้อง
อ้าว
โทรศัพท์ป๊าป๊านี่มีคนไม่ชอบ
ป๋าโยนลงไปดิโยนดีๆสิ
อ้าว
เธอเพราะว่าเธอไม่แม่นแล้วล่ะ โยนแรงๆไปเลยเดี๋ยวเขาก็โดดเอง เธอต้องโดนมานี่เธอถือเองนี่ <laughs> พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นโยนไม่ได้เนาะเป็นเด็กอยู่ป๊าพักเถอะจริง
โยนยังไงวะให้มันถึงมันเนี่ย
โดนมันบอกว่าโยนมาดิรับรอรับอยู่
อ้าว
เออเลยบอกอะไรวะ
ไม่ได้กินเลย
ไม่มีความแม่นเลย มันบอกอะไรวะไม่มีความแม่นเลย มันอ้วนมากเลยนะตัวเนี้ยมันรอกินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้ว มันมันจะลงไปยังไงบอกจริงลงไม่ได้อ่ะ ลงไม่ได้โยนพี่เฟิร์นไปเลย
โอ้ยมันต้องมาโยนฝั่งนู้น โยนข้ามงู้นง่ายกว่า เอามามาอีกยี่สิบดิ
ไม่ตรงนี้